คดีนี้เริ่มต้นขึ้นจากการที่โจทก์ฟ้องขอให้เพิกถอนนิติกรรมการให้ที่ดินเนื้อที่กว่า 10 ไร่ ในเขตอำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี โดยอ้างว่าจำเลยซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมประพฤติเนรคุณ ภายหลังศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำเลยจดทะเบียนโอนที่ดินคืนแก่โจทก์ แต่จำเลยเพิกเฉยไม่ยอมไปดำเนินการตามคำพิพากษา ข้อกฎหมายสำคัญจึงมาอยู่ที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 357 วรรคหนึ่งซึ่งอนุญาตให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาได้ แต่ปัญหาคือเจ้าพนักงานที่ดินปฏิเสธการดำเนินการบางขั้นตอน เนื่องจากมีการจดทะเบียนสลักหลังที่ซับซ้อน ทนายสมศักดิ์จึงต้องยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งกำชับเจ้าพนักงานที่ดิน ให้ดำเนินการเพิกถอนและจดทะเบียนใหม่ตามวรรคสองพยานครับ ทนายสมศักดิ์ยืนขึ้นเบื้องหน้าบัลลังก์ศาลจังหวัดจันทบุรี จ้องมองไปยังจำเลยที่นั่งอยู่ในคอกพยาน ท่านทราบใช่ไหมครับว่าศาลมีคำพิพากษาถึงที่สุดแล้วให้ท่านโอนที่ดินคืนโจทก์แต่ท่านกลับแจ้งเจ้าพนักงานที่ดินว่าท่านไม่ยินยอม และอ้างว่าคำพิพากษาเดิมไม่ได้ระบุให้เจ้าพนักงานที่ดิน เพิกถอนรายการจดทะเบียนเดิม ผมเพียงแต่ทำตามสิทธิครับทนาย จำเลยตอบเสียงเรียบ ในเมื่อคำพิพากษาบอกให้ผมไปโอนคืน แต่ผมไม่ไป คุณก็ต้องใช้มาตรา 357 วรรคหนึ่งคือถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาของผมสิ จะมาบังคับให้เจ้าพนักงานที่ดินลบชื่อผมออกดื้อๆ โดยที่ไม่มีคำสั่งสั่งเจ้าพนักงานโดยตรงไม่ได้ ทนายจำเลยลุกขึ้นค้านทันที ขอประทานอนุญาตศาลครับ คำถามของทนายโจทก์ชี้นำและเป็นการก้าวล่วงอำนาจหน้าที่ของเจ้าพนักงานที่ดิน ซึ่งเป็นบุคคลภายนอกคดี อีกทั้งมาตรา 357 วรรคหนึ่งนั้นจำกัดอยู่แค่การแสดงเจตนาของลูกหนี้ ไม่ได้รวมถึงการสั่งให้เจ้าพนักงานกระทำใดที่นอกเหนือจากนิติกรรมปกติครับ ทนายสมศักดิ์ยิ้มมุมปาก ท่านศาลที่เคารพครับ ข้อเท็จจริงปรากฏว่าการบังคับคดีนี้จะสำเร็จบริบูรณ์ได้ ไม่ใช่เพียงแค่โจทก์ถือคำพิพากษาไปแสดง แต่เจ้าพนักงานที่ดินต้องจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงรายการในโฉนดด้วย หากจำเลยสู้ว่ามาตรา 357 วรรคหนึ่งทำได้เพียงแทนการเซ็นชื่อ ผมขอถามพยานต่อว่า ท่านทราบหรือไม่ว่าตามวรรคสองของมาตราเดียวกันศาลมีอำนาจสั่งให้เจ้าพนักงานที่ดินดำเนินการให้บรรลุผลตามคำพิพากษาได้ ทนายจำเลยรีบสวน แต่คุณต้องพิสูจน์ให้ได้ก่อนว่าลูกหนี้ขัดขวาง การที่พยานอยู่เฉยๆไม่ใช่การขัดขวางครับทนายโจทก์การนิ่งเฉยในขณะที่กฎหมายกำหนดให้ต้องกระทำคือการปฏิเสธในรูปแบบหนึ่งครับ ทนายสมศักดิ์หันไปทางเลขาที่นั่งเตรียมเอกสารอยู่ข้างๆ คุณสิชา ส่งรายงานการไต่สวนของเจ้าพนักงานบังคับคดีชุดที่ 2 ให้ผมด้วยครับ นี่ค่ะทนาย รายงานระบุชัดเจนว่าจำเลยมีการยื่นคัดค้านการรังวัดใหม่เพื่อประวิงเวลาด้วยค่ะสิชาส่งเอกสารพร้อมสำเนาให้ศาลและทนายฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็ว พยานครับ ทนายสมศักดิ์รุกต่อ ที่ท่านอ้างว่าศาลไม่มีอำนาจสั่งเพิกถอนรายการเดิมนั้น ท่านกำลังจะบอกว่าคำพิพากษาของศาลเป็นเพียงกระดาษที่ไม่มีสภาพบังคับอย่างนั้นหรือ ทั้งที่มาตรา 357 วรรค2บัญญัติไว้ชัดเจนว่าศาลมีอำนาจสั่งบุคคลภายนอกที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งศาล ทนายจำเลยพยายามพลิกสถานการณ์ ท่านศาลที่เคารพคำสั่งที่โจทก์ขอเป็นการสร้างภาระเกินสมควรแก่เจ้าพนักงานที่ดิน และเป็นการข้ามขั้นตอนการบังคับคดีปกติครับ ไม่ข้ามครับ ทนายสมศักดิ์ตอบด้วยเสียงกังวาน เพราะหากเจ้าพนักงานที่ดินไม่เพิกถอนรายการที่จำเลยถือครองอยู่ก่อน การจดทะเบียนโอนคืนโจทก์ย่อมไม่อาจทำได้โดยสมบูรณ์ตามกฎหมายที่ดิน นี่คือหัวใจของมาตรา 357 วรรค 2ที่ต้องการให้คำพิพากษาของศาลมีความศักดิ์สิทธิ์และบังคับได้จริง 3 เดือนต่อมา ณ ห้องพิจารณาคดีเดิมศาลออกนั่งบัลลังก์เพื่ออ่านคำพิพากษาในคำร้องขอให้ศาลสั่งเจ้าพนักงานที่ดิน ทนายสมศักดิ์และเลขาสิชา นั่งรอด้วยสงบ ขณะที่จำเลยมีสีหน้ากังวลศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเสียงผู้พิพากษาดังก้อง เมื่อคำพิพากษาถึงที่สุดกำหนดให้จำเลยกระทำนิติกรรมโอนที่ดินคืนโจทก์แม้กฎหมายจะให้ถือเอาคำพิพากษาแทนการแสดงเจตนาได้ตามมาตรา 357 วรรคหนึ่งแต่เมื่อการบังคับคดีจะสำเร็จบริบูรณ์ต่อเมื่อเจ้าพนักงานที่ดินได้จดทะเบียนเปลี่ยนแปลงรายการในโฉนด โจทก์ย่อมมีสิทธิ์ขอให้ศาลสั่งให้ดำเนินการจดทะเบียนให้ได้ อาศัยอำนาจตามมาตรา 357 วรรค 2จึงมีคำสั่งให้เจ้าพนักงานที่ดินเพิกถอนรายการจดทะเบียนการให้ระหว่างโจทก์กับจำเลย และให้จดทะเบียนโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินคืนแก่โจทก์ตามคำพิพากษาต่อไป เรียบร้อยครับคุณสิชา ความยุติธรรมเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ทนายสมศักดิ์กล่าวพลางเก็บเอกสารลงกระเป๋า ยินดีด้วยค่ะทนาย เป็นการสู้ด้วยข้อกฎหมายที่ชัดเจนมากจริงๆค่ะ สิชาตอบพร้อมรอยยิ้ม ข้อคิดสอนใจ กฎหมายอาจมีช่องว่าง แต่เจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นมีไว้เพื่อความยุติธรรม การใช้สิทธิทางกฎหมายเพื่อประวิงเวลาหรือหลบเลี่ยงความรับผิดชอบ อาจทำได้ในระยะสั้น แต่ท้ายที่สุดแล้ว ความจริงและหลักกฎหมายที่ถูกต้อง ย่อมเป็นบรรทัดฐานที่มีใครหลีกเลี่ยงได้